เมืองลับห่างจากโอซาก้าแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆคนไทยยังรู้จักกันน้อยทั้งที่เสน่ห์เนี่ยฮะเหลือล้นมากๆ มีทั้งทะเลทรายกลางญี่ปุ่น มีเมืองออนเซ็นที่มีอายุกว่า 800 ปี มีจุดชมวิวใบไม้เปลี่ยนสี และนี่นะฮะยังเป็นบ้านเกิดของผู้เขียนการ์ตูนชื่อดังอย่างยอดนักสืบจิ๋วโคนันอีกด้วย ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงจังหวัดทตโตริ จังหวัดเล็กๆ ตั้งอยู่ในภูมิภาคชูโงคุทางตะวันตกของญี่ปุ่น มีแลนด์มาร์คและไฮไลท์ที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการไปนั่งกระเช้าห้อยขาชมใบไม้เปลี่ยนสีบนภูเขาไดเซนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นฟูจิแห่งทตโตริ เช็คอินพิพิธภัณฑ์ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เที่ยวมิซาสะออนเซ็น เมืองออนเซ็นที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำพุร้อนที่มีส่วนผสมของธาตุเรเดียมที่ดีที่สุดในโลก แนะนำให้ลองมาพักที่นี่สักคืนนะครับ แล้วจะติดใจ สัมผัสบรรยากาศเมืองโบราณบ้านเรือนเก่าๆในเมืองคุราโยชิ ชมโกดังกำแพงขาวที่มีอายุกว่า 250 ปี มาขอพรความรักที่ศาลเจ้าฮาคุโตะ ศาลเจ้าริมทะเลที่รู้จักกันในชื่อศาลเจ้ากระต่ายแห่งความรักและครอบครัว และนี่นะครับไฮไลท์ที่สุดของที่นี่เนินทรายโทโตริ สิ่งมหัศจรรย์ประจำจังหวัดรวมถึงประจำประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ทิวทัศน์แบบนี้นะครับมีมานานกว่า 30,000 ปีเลยแหละครับ บอกเลยนะว่า Quality Express เรามีโปรแกรมเที่ยวเส้นทางโทโตริโอคายาม่าด้วยนะ นอกจากที่ที่ผมพูดไปนะก็จะพาไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ปราสาทฮิเมจิ ปราสาทอิซุชิ วัดโซเกนจิ และที่อื่นๆอีกเพียบ รวมอาหาร 10 มื้อเมนูพิเศษจุกๆ พักสบายทุกคืนรวมพักออนเซ็น1คืน บินการบินไทยพีเรียดการเดินทางตามนี้ สนใจแคปหน้าจอแล้วทักจองด่วนๆได้เลยครับทัวร์พรีเมียมที่รับรองได้เลยว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน